สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ สี่สิบสอง สามัญปี ห้าหก นะครับ โจทย์บอกว่าสารทุกสารในแต่ละข้อนะครับเป็นไอโซเมอร์กันยกเว้นข้อไหนกันแน่นะครับ จากข้อมูลตรงนี้เนี่ยโจทย์ให้เป็นสูตรโครงสร้างมานะครับ แล้วก็ให้เรานับว่าใครเนี่ยมันเป็นไอโซเมอร์กันนะครับ ใครเป็นไอโซเมอร์กัน แต่ไม่ไม่ได้เอาข้อที่เป็นนะครับ เอาข้อที่ไม่เป็นนะเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยนะครับหลักการก็คือคุณต้อง จำไอทฤษฎีตัวนี้ได้นะครับ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ เวลาเราวาดโครงสร้างเนี่ยคุณจะต้องไปนับจำนวนคาร์บอนมาก่อน ว่ามันมีกี่อะตอมนะครับ ส่วนตัวไฮโดรเจนนั้นเนี่ยให้เริ่มต้นสตาร์ทจากอัลเคน ก็คือใช้สูตรถ้า C มันเป็น N ตัวอัลเคนเนี่ยใช้สูตร สอง เอ็น บวกสองนะครับให้สตาร์ทจากสูตรอัลเคน แล้วไฮโดรเจนตัวนี้นะครับให้ ลบออกถ้าเจอตำแหน่งเหล่านี้นะครับถ้าเจอตำแหน่งเหล่านี้ยังจำกันได้นะครับ เมื่อไหร่เจอโครงสร้างที่เป็นวงนะครับเจอวงสักหนึ่งวงลบ สอง เอช นะครับลบ H ออก สอง เอช นะครับเมื่อไหร่เจอวงหนึ่งวงนะครับลบ H ออกเลย สอง เอช นะครับเมื่อไหร่เจอพันธะคู่นะครับก็ลบ H ออก สอง เอช เหมือนกัน เมื่อไหร่เจอพันธะสาม หนึ่งตำแหน่งก็ให้ลบ H ออก สี่ เอช นะครับแต่ส่วนรายละเอียดว่าเฮ้ยถ้าเจอหมู่ฟังก์ชันโน่นนี่นั่นนี่จะลบยังไงเดี๋ยวข้อนี้มันมันไม่ได้ใช้นะครับเราก็เอาเฉพาะที่ใช้ เพราะฉะนั้นมาลองดูไอ้น้อง วิธีดูว่าใครเป็นไอโซเมอร์กันก็นับคาร์บอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับมีคาร์บอนทั้งหมด หก คาร์บอน แล้วก็ไปดู H ว่าลบออกกี่ H นะครับคุณนับพร้อมผมนะครับหนึ่งวงลบออกไปแล้ว สอง H นะครับตรงนี้ลบออกอีก สอง H เป็น สี่ ลบออกอีก สอง H เป็นพันธะคู่ลบสอง พันธะคู่ลบสอง พันธะคู่ลบอีกสองนะครับวงหนึ่งวงลบออกสอง ลบออกสี่ ลบออกหก ลบออกอีกสองเป็นแปดนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันจะ H เท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่ H เนี่ยพอเราแทนสูตรแล้วเนี่ยมันจะต้องลบออก แปด H แน่นอนนะครับอ่าซึ่งเราไม่ต้องคำนวณแบบจริงๆก็ได้นะฮะถ้าอ่าเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูสักข้อหนึ่งก็ได้นะครับถ้าเป็นอัลเคน ซี หก เนี่ยปกติ H มันควรจะเป็น หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง สิบสองบวกสองเป็น สิบสี่ นะครับถ้าเป็นอัลเคนนะ H มันควรจะเป็น สิบสี่ แต่เมื่อกี้เรานับแล้วว่ามันเจอวง หนึ่ง วงลบ H ออกสอง ทดไว้ในใจเจอพันธะคู่อีกสามตำแหน่งลบ H ออกตำแหน่งละสอง สามตำแหน่งก็ลบ H ออกอีกหกนะครับสองลบออกอีกหกเป็นลบออกแปดถูกไหมครับลบออกแปดจากสิบสี่ลบออกแปดเห็นไหมครับสิบสี่ลบออกแปดเหลือ H กี่ตัวหกตัวอ่าเราก็รู้เลย ซี หก เอช หก แบบนี้นะครับไม่ต้องไปนับ H แบบแบบเอาจริงๆนะฮะแบบโอ้โหนั่งนับเป็นแขนนี่นับกันตุยเย่เลยนะฮะข้อนี้นี่นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็รู้เลย ซี หก เอช หก แน่นอนนะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะครับ C ก็หกเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมครับ ซี หก ปกติ ซี หก H ควรจะเป็น สิบสี่ ตามสูตรอัลเคนถูกไหมครับแล้วก็ดูว่ามันหัก H เท่าไหร่ตรงนี้หัก H ออกสองเพราะหนึ่งวงหัก H ออกอีกสองเพราะอีกหนึ่งวงเป็นหัก H ออกสี่แล้วนะครับตรงนี้พันธะคู่หัก H ออกอีกสองนะครับก็เป็นลบ H ออกหกแล้วตรงนี้อีกพันธะคู่หนึ่งก็ลบ H ออกอีกสองเป็นแปดนะครับเพราะนั้น H ก็จะโดนหักไปแปดนะครับ สิบสี่ลบแปดเหลือหกนะครับเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับแล้วตรงนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคาร์บอนทั้งหมดหกอะตอม H ก็ต้องเป็นสิบสี่ถูกไหมครับสิบสี่หัก H ออกสี่ สี่เป็นแปดใช่ไหมครับพันธะสามหัก H ออกอย่างละสี่หัก H ออกแปดนะครับสี่ หก H สิบสี่แต่สิบสี่ลบแปดเหลือ H จริงๆแค่หกเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสามรูปนี้โครงสร้างไม่เหมือนกัน แต่สูตรโมเลกุลนั้นเหมือนกันเป๊ะเป็นไอโซเมอร์กันชัวร์นะครับเป็นไอโซเมอร์กันชัวร์นะครับโจทย์ถามข้อที่ไม่ใช่ก็ตอบกอไก่ไม่ได้เห็นไหมครับแต่ว่านักเรียนครับ <laughs> นักเรียนถ้านักเรียนมานั่งทดแบบนี้จริงๆนะผมบอกเลยว่า ตุยเย่แน่นอนนะฮะสองนาทีนี้นักเรียนไม่มีทางทันเลยนักเรียนครับไม่ไม่มีทางทันเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนจะทำโจทย์ข้อนี้ให้ได้จริงๆเต้แนะนำว่าทำอย่างนี้ดีกว่าเรานับเฉพาะ C ก็พอเรานับเฉพาะ C ก็พอส่วน H เนี่ยไม่ต้องสนว่ามันสุดท้ายมันเหลือเท่าไหร่ให้มันหักออกเท่ากันคือมันก็ต้องเหลือเท่ากันนักเรียนพอเข้าใจใช่ไหมคือถ้า C มันเท่ากันเนี่ย H ที่เป็นอันเคนมันก็ต้องเท่ากันอยู่แล้วแล้วถ้ามันโดนลบออกเหมือนเมื่อกี้ลบแปดลบแปดลบแปดจำได้ไหมถ้ามันโดนลบออกแปด แปด แปด แปดเท่ากันนั้นยังไงสุดท้าย H มันก็ต้องเหลือเท่ากันถูกไหมเพราะนั้นเวลาเราไปทำโจทย์จริงๆนะครับเราไปทำโจทย์จริงๆเนี่ยเรานับแค่ C ก็พอแล้ว H เนี่ยเราไม่ต้องสนว่ามันเหลือเท่าไหร่เราสนแค่ว่า มันโดนหักเท่าไหร่ถ้ามัน C เท่ากันแล้ว H โดนหักเท่ากันแสดงว่ามันเป็นสูตรเดียวกันจบไม่ต้องมาคิดเลข <laughs> เข้าใจใช่ไหมนะครับถ้า C เท่ากันแล้ว H โดนหักออกเท่ากัน มันต้องเป็นสูตรเดียวกันแน่นอนนะครับเพราะนั้นมาลองดูลองดูกับข้อนี้นะครับนะลองดูนะครับข้อนี้ก็ C หนึ่ง สอง เดี๋ยวผมไปปรับหัวปากกาหน่อยนะนะครับ C หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแต่เวลาจริงๆคุณนับจริงคุณควรจะนับให้เร็วกว่านี้นะครับ C แปด หัก H ออกวงหนึ่งวงหักออกสองพันธะคู่อีกหนึ่งพันธะหักออกอีกสองเป็น H หักออกสี่ อ่าเนี่ยผมก็จะเขียนแค่นี้เวลาผมทำจริงผมเขียนแค่นี้ สี่ แปดลบสี่พอนะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะครับอ่าลองดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเห็นไหมครับ สี่ แปด เหมือนกันนักเรียนครับ สี่ แปด เหมือนกันแล้วนับ H โดนหักเท่าไหร่สอง สี่นะครับพันธะคู่หักอย่างละสองยังจำที่เต้สอนได้นะนะครับลบออกสี่อ้าวแปดลบสี่เห็นไหมสูตรเหมือนกันอยู่แล้วถ้าใครไม่เชื่อผมลองคิดดูก็ได้นะครับใครไม่เชื่อผมลองคิดดูก็ได้นะครับตัวต่อไปอ่ะนับต่อลกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเห็นไหมครับ สี่ แปด อันนี้ผมจุดให้ดูนะครับเพราะว่ากันคุณประมาทนะครับ สี่ แปด แล้วก็ H หักเท่าไหร่นี่หนึ่งวงนะสามเหลี่ยมก็ถือว่าเป็นวงอันนี้อีกหนึ่งวงนะครับเป็นสองวงวงละสองรวมเป็นหักออกสี่เห็นไหมครับทุกตัวเป็น สี่ แปด หักออกสี่ สี่ แปด หัก H ออกสี่ สี่ แปด หัก H ออกสี่เหมือนกันหมดเลยแสดงว่าสูตรโมเลกุลนี่สูตรโมเลกุลเนี่ยเหมือนกันสูตรโมเลกุลเนี่ยเหมือนกันแต่ว่าสูตรโครงสร้างในคนละรูปกันแบบนี้เป็นไอโซเมอร์ข้อโจทย์ถามข้อที่ไม่เป็นก็ตอบขอไข่ไม่ได้นะครับเห็นไหมครับแล้วก็ run แบบนี้นะครับทีละ choice ทีละ choice จนกว่า <laughs> จนกว่าจะเจอข้อถูก โอ้ยท้อเลยอะนะถ้าผมทำเองจริงๆผมบอกนะผมเตือนคุณตลอดว่าไอ้โจทย์แบบเนี้ยไอ้โจทย์แบบที่แบบมันต้องเช็ค choice ทีละ choice ทีละ choice ทีละ choice อะ เฉลยมันต้องอยู่ข้างล่างมันต้องไม่งองูก็จอจานนี่แหละคุณคอยดูดินะเอาถ้าใครไม่เชื่อเอาฉันจะพิสูจน์ให้ดูอีกรอบหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้ ซี เจ็ด นะครับไม่ลบอะไรเลยผมขี้เกียจเปลี่ยนปากกาแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะ ซี เจ็ด ไม่ลบอะไรเลยพันธะคู่ก็ไม่มีพันธะสามอะไรก็ไม่มีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเห็นไหม ซี เจ็ด ไม่ลบอะไรเลยนะทั้งสามรูปนี้สูตรโมเลกุลเหมือนกันแน่แต่สูตรโครงสร้างต่างกันนะครับเป็นไอโซเมอร์ตอบไม่ได้เห็นไหมครับตัวต่อไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ซี หก นะครับแต่ว่ามีพันธะคู่หนึ่งตำแหน่งลบออก สอง เอช นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับอันนี้ก็ ซี หก เหมือนกันมีพันธะคู่หนึ่งตำแหน่งลบออก สอง เอช เห็นไหมครับอันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ซี หก นะครับมีพันธะคู่เหมือนกันลบออก สอง เอช เห็นไหมครับตอนนี้ก็อันนี้เป็นไอโซเมอร์กันชัวร์เพราะว่าทั้งสามรูปเนี่ยสูตรโมเลกุลเหมือนกันเลยแต่ว่าสูตรโครงสร้างเนี่ยต่างกันนะครับย้ำนะครับว่าสูตรโมเลกุลเนี่ยเหมือนกันนะครับแต่ว่าสูตรโครงสร้างเนี่ย ต่างกันนะครับสูตรโครงสร้างเนี่ยต่างกัน นะครับตัวต่อไปนะฮะก็คือจอจาน เฮ้ย จอจานเนี่ยรูปนี้ กับรูปนี้มันรูปเดียวกันเนี่ยครับ ใช่ไหมนี่รูปนี้กับรูปนี้มันรูปเดียวกันเลยนะเนี่ยมันแค่ฟลิปสลับซ้ายขวาใช่ไหมครับอ่านี่มัน <laughs> มันแค่ฟลิปสลับไปซ้ายขวาไม่ต้องไปดูสูตรก็ได้นะครับนี่มันรูปเดียวกันนะครับไอโซเมอร์กันเนี่ยจะต้องมีสูตรโมเลกุลที่เหมือนกันแต่สูตรโครงสร้างเนี่ยต้องต่างแต่เนี่ยสูตรโครงสร้างอันนี้ กับสูตรโครงสร้างอันนี้เนี่ย คือมันรูปเดียวกันเลยครับมันแค่สลับเนี่ยซ้ายขวาพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเนี่ยนะครับข้อนี้แหละผิดนะครับไอ้นี้แหละไม่เป็นไอโซเมอร์กันแน่นอนก็มั่นใจนะครับข้อนะที่สามสิบสองเอ้ยสี่สิบสองนะครับก็ตอบข้อจอจานแน่นอนนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับลองดูนะครับแต่ถ้านับ H เป็นอะตอมอะตอมเนี่ยไม่ไหวนะครับไม่ไหวเวลาไปสอบจริงนับกันนะ เกินสองนาทีแน่นะครับเพราะนั้นข้อนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ